สรุปข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 ธันวาคม 2564 นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย พร้อมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติภารกิจ ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยเคร่งครัดดังนี้ วันที่ 13 ธันวาคม 2564 เวลา 10:30 น.มอบหมายนางมยุรา สุขนอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีมอบป้ายศูนย์เฝ้าระวังความรุนแรงในชุมชน พิธีการมอบเกียรติบัตร การแต่งตั้งผู้ปฏิบัติงาน ศูนย์เฝ้าระวังความรุนแรงในชุมชน และร่วมงานรณรงค์เพื่อยุติความรุนแรง ประจำปี 2564 ณ ที่ว่าการอำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย วันที่ 14 ธันวาคม 2564 เวลา 8:30 น.นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ร่วมพิธีเปิดโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อ หลังจบการศึกษาภาคบังคับ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 และมอบหมายนายเกษมศรีโย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายหัวข้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสิทธิประโยชน์ ภายหลังการอบรมและการทำงาน ให้แก่ผู้บริหารโรงเรียน และครูแนะแนวของโรงเรียน ในเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดหนองคาย จำนวนกว่า 90 แห่ง ผ่านระบบซูมมีตติ้ง เวลา 10:30 น.นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ร่วมพิธีเปิดการฝึกอบรม สาขาการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบกิจการ ณ โรงแรมหนองคายทาวิลล่า อำเภอเมืองหนองคาย เวลา 14:30 น.มอบหมายนายณัฐพล สมอุดม นิติกรปฏิบัติการและเจ้าหน้าที่ เข้าแนะนำส่งเสริมความรู้ ด้านสวัสดิการแรงงาน และด้านแรงงานสัมพันธ์ ในสถานประกอบกิจการ พร้อมเชิญชวนเข้าร่วมเสนอชื่อ เป็นสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการ ประจำปี พ.ศ. 2565 และชี้แจงวิธียื่นใบสมัครผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ณ สถานประกอบกิจการ ในพื้นที่จังหวัดหนองคาย จำนวน 5 แห่ง วันที่ 15 ธันวาคม 2564 เวลา 13 นาฬิกา มอบหมายนางมยุรา สุขนอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าทวนสอบการจัดทำระบบมาตรฐานแรงงานไทย ณ สถานประกอบกิจการจำนวน 1 แห่ง
คอยดูแลสวัสดิการ ให้ชาวแรงงานได้อุ่นใจกสรสร้างสรรค์ บริการจนชิดใกล้ เทพดีจะคุ้มให้ ดูแลสุขให้แรงงาน
วันที่ 16 ธันวาคม 2564 เวลา 8:30 น.นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ร่วมรับฟังการเล่าเรื่องครั้งที่ 1 เรื่อง Smart Work Smart Life โดยนายบุญชอบ สุทธมนัสวงษ์ ปลัดกระทรวงแรงงาน ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ และผู้แทนสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดหนองคาย ร่วมรับฟังการเล่าเรื่องดังกล่าว เวลา 9 นาฬิกา มอบหมายนายเกษม ศรีโย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวสุกัญญา โชติพินิจ นักวิชาการแรงงาน ตรวจกำกับหน่วยงานฝึกอบรมในการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ตามกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการ และดำเนินการด้านความปลอดภัย ชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย พ.ศ. 2555 ณ ห้างหุ้นส่วนจำกัดอุดรช.ทวี โดยมีเทศบาลตำบลหาดคำ เป็นหน่วยฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ และเข้าตรวจสภาพการจ้างการทำงาน ในสถานประกอบกิจการ พื้นที่อำเภอท่าบ่อจำนวน 2 แห่ง ลูกจ้างจำนวน 15 คน จากการตรวจพบว่า สถานประกอบกิจการยังปฏิบัติไม่สอดคล้องตามพรบคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 และพรบความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พ.ศ. 2554 ซึ่งพนักงานตรวจแรงงานจะดำเนินการให้สถานประกอบกิจการปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายต่อไป และในการนี้ พนักงานตรวจแรงงานได้ส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการเข้าร่วมโครงการโรงงานสีขาว พร้อมรณรงค์ให้สถานประกอบกิจการดำเนินการตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 วันที่ 17 ธันวาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา มอบหมายนายเกษม ศรีโย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมประชุมกลุ่มย่อย โครงการพัฒนาระบบฐานข้อมูล ด้านระบบโลจิสติกส์ของประเทศไทย เพื่อพัฒนาระบบข้อมูลโลจิสติกส์ของประเทศไทย และใช้ข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจ และวางแผนการพัฒนาระบบ จัดโดยสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ณ ห้องประชุมม่วนชื่น โรงแรมอมันตา จังหวัดหนองคาย เวลา 10 นาฬิกา มอบหมายนางมยุรา สุขนอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ สอบข้อเท็จจริงผู้เกี่ยวข้อง กรณีลูกจ้างยื่นคำร้องว่านายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง ของสถานประกอบกิจการประเภทรับเหมาก่อสร้าง พร้อมชี้แจงสิทธิตามกฎหมายที่นายจ้าง ลูกจ้างควรรู้ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 ซึ่งพนักงานเจ้าหน้าที่จะดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป เวลา 13:30 น.นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย และเจ้าหน้าที่ ร่วมกันประกาศเจตจำนงสุจริต และแสดงสัญลักษณ์การต่อต้านการทุจริต หลังจากนั้นร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ 11/2564 เพื่อร่วมกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกัน พร้อมร่วมกิจกรรมประกาศเจตจำนงสุจริตของผู้บริหารผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เวลา 14 นาฬิกา มอบหมายนายเกษม ศรีโย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมประชุมคณะทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ครั้งที่ 10/2564 เพื่อร่วมวิเคราะห์สถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Facebook Fanpage สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในแวดวงแรงงานด้วยนะคะ